คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมป่าต้นชวนขยี้วันนี้ป่าต้นมีโปรโมชั่นทุนน้อยมาฝากหนึ่งรับ ห้าสิบ บาท สามารถกดรับได้ด้วยตัวเองหน้าเว็บไซต์เลยครับลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างคอมเมนต์เลยขอบคุณครับ